ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ເຮົາກະໄດ້ມາກິນປາເນາະ ນັດກັບທີມງານໄວ້. ນີ້ ສາວເຄັກ ເຮັດເຜີ ກະດຽວວ່າ <laughs> ກະດຽວລົງຈັບປາ.
ຈັບບໍ່ໄດ້ດອກ ໝົດ ໝົດ.
ເບິ່ງບົດງາມເສີຍຢູ່. ນີ້ ອັນນີ້ກະທີມງານເຮົາອີກຜູ້ໜຶ່ງເນາະ ບ່າວປອນ. ຝາກແດ່ບ່າວປອນ.
ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຝາກຊ່ອງແດ່ເດີ ບ່າວປອນ ຖິ່ນຜູ້ໄທ ໂຕໄທທຸກຄົນເອີຍ.
ຢ່າລືມເຂົ້າໄປຕິດຕາມແດ່ເດີທຸກຄົນ. ເດ້ ຫົວໜ້າເຮົາເດ້ <laughs> ຊິເລືອກປາຫະ.
ຮ້ອນແລ້ວ
ຮ້ອນລະ ອ້າວ ຮ້ອນລະກັນ.
ສະບາຍດີທຸກຄົນ FC ນ້ອງຟີມ ແລ້ວກະ FC ຊ່ອງຂອງຜູ້ໄທ ເຮົາໄປກົດໄລກົດແຊເດີ.
ຢ່າລືມເຂົ້າໄປຕິດຕາມແດ່ເດີທຸກຄົນ.
ຊ່ອງຂອງ TPT ນະ ເປັນພາສາອັງກິດ. ພໍໄດ້ກິນກັບຕຳບັກຫຸ່ງ.
ເຮົາຊິຄິດເບັດເນາະທຸກຄົນ. ແຕ່ເກີດມາຂ້ອຍບໍ່ເຄີຍຈັກເທື່ອຈັບເບັດແນວນີ້.
ຄັ້ງແລກ
ຄັ້ງແລກ.
ຄັ້ງແລກ.
ເອົາເສື້ອແນວເລີນີ້ນະ.
ເຮັດ ມັນ ເອົາເສື້ອມາ ມັນກໍຫຸ້ມເຮົາຄືມອງ
ຄືມອງ ມອງ ຄືມອງເຂົ້າແນວນີ້
ມອງມັນເລີຍ.
ເບັດອັນ ຕົວນີ້ເບັດອັນທຳມະຊາດເລີຍນະ ເບັດທຳມະຊາດ.
ເບັດທຳມະຊາດ.
ເບັດອັນນີ້ສະເບັດພີ້ເລີຍຊະ.
ອັນນີ້ແນວນີ້ທຳມະຊາດບໍ່?
ເບັດທັນສະໄໝ.
ເບັດທັນສະໄໝ
ເບັດທຳມະຊາດ. ເພື່ອລະມານກໍກັນ.
ເອົາແນວເລີຍ
ໂຍນລົງ ມີບັນຫາກັນເລີຍເນາະທຸກຄົນ.
ໂອ້ ບໍ່ເຄີຍຈັບ. ອຸ້ຍ ຕາຍແລ້ວ ເບັດໃນເມືອງກໍເຮັດບໍ່ເປັນ.
ເອົາເກີດ ວິທີການຄິດເບັດແບບໃໝ່.
ຄິດເບັດແບບສາວຟີມທຸກຄົນ.
ເອົາແນວເລີຍແຫຼະອັນນີ້ເນຍ. ມັນຄືຍານອອດ.
ຕ້ອງໄດ້ສອນນີ້ ຫາໜ້າວັນນີ້.
ໂອ້ຍ ຕາຍ ອັນນີ້ ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ກິນຍ້ອນອັນນີ້ ເຮົາບໍ່ຖະໜັດເນາະ.
ຖະໜັດເລື່ອງຫຍັງຟີມ ຄິດເບັດກໍບໍ່ໄດ້ວັນນີ້.
ໄປຫາໜໍ່ໄມ້ເດ້ ເສື້ອເບັດເອົາກໍໄດ້.
ໂອ້
ແນວນີ້ບໍ່?
ແນວນີ້ແຫຼະ.
ໂອ້ຍ ມີໄດ້ກິນຍ້ອນດ້ວຍແນວນີ້ເສື້ອ.
ປາບອນຫຼາຍ ກະແຊເຫິງໆກ່ອນເລີຍເອີຍ ໃຫ້ມັນຕອດຈຶ່ງດຶງ.
ໂອ້ ບໍ່ວ່າເຮົາຝຶກຝົນກໍໄດ້ ເຮົາອັນຊ້ອມກ່ອນຈັກວ່າ
ໃຊ້ວິທະຍາຍຸດ.
ເຮົາຕ້ອງໃຊ້ ໂອ້
ໂອ້ຍ ທຸກຄົນ ວ່າພໍ່ສີມາແລ້ວຈ້າ โอ้ยฉันคิ
พี่โต๊ะเขาและในปนัน
ดว่าเธอไม่มาเลยนะก็บอกว่าไม่ว่างนี่นะ
ผู้ขายไปแล้ว
ผู้ควายไว้เพิ่มเฝ้าควายเฮ้ย
จริง
อ๋อ
ได้สี่
ทุกคน
เป็นอันนี้กระทืบเลย
เธอบอกพอสีมาพอดีเบสปลากระทือเบสฟอง
นี่ ทุกคน
ได้จะโตละ
ได้ตัวหนึ่ง
สองตัวนี้นะจ้า
ตัวนี้
โอ้มาแล้ว
เดี๋ยวห้อยไว้ไป
มันๆจ้าทุกคน
มันงามอยู่ได้
ขนาดอันฮันเซอร์เบสบุเป็นยังหมานเนาะ เบสบุเป็น เอาไปเลยจะได้เก็บเอา
เก็บนะเฮ้ยเอาใส่ของดีกว่า
อ่า
เลือดนั้นเลยเหรอ
ซีเลอร์อันนั้นเลย
เดี๋ยวสิ
มาโคสีมาหลังหมู่ทุกคนเลย
เดี๋ยวห้อยไว้ตามยัดอันนะ ยันมด
ตอนนี้ก็
นี่เฮาเอายื้อเฮากัน
มีเฮ็ดนะ
เสื้อเยอะไหมทุกคนเลยสฟิล์มยามเลยวันนี้นะ
ลองครับฝึกฝนไปทีละนิดเนาะ
ลองไหม กินมาก มีแต่พูดเคยจะลง ลง
มาเขาเป็ดแล้วทุกคนเขาเป็ดแล้ว อันนี้เขาก็ดึงเนาะ
ดึงนะเลอะป่าทันได้กินไง
คอยดึงสารเข้ามา
อันนี้ต่อใช่ไหม
เฮ้อป่าอะไรเฮ้อป่ากินก่อนกว่า
มันเต้น
ชื่อไหม
นี่ทุกคนสฟิล์มได้อีกแล้วจ้า
ได้แล้ว
ขึ้นมาแต่ตัวน้อย
อุ้ยเธออย่าเบ้าปลามันน้อย
ง่ายง่ายดีได้ปลาดุก
โอ้ยฟิล์มทุกคน ได้เลย มาลุ้นกันทุกคนสาวฟิล์มก็ว่าพ่อสีไผ่สีทึกหอมนี้
เอาลงได้มันงาม หนามันงามแรงงามอยู่มันหอมได้เนี่ย
เฮ้ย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 มาแล้วมาแล้ว
แล้วมา
เอา ไม่ใช่เลย
ถือบอ ตอนนี้สาวฟิล์มก็แบบไปเรื่อยๆทุกคน ใกล้แล้วใกล้สิได้ขวางแห่แล้ว
ตอดที่มันไม่ได้กิน
แม่เอาขึ้นแล้วไหม นี่
เนาะป่าเฮ้ย
ไปเลยครับ
เอามาใกล้ๆหน่อยดิ จ้ะ คักบ่เฮ้ยมันทื่อนะรู้สึกแนวเลย
กำโพเบนห้า
รู้สึกแนวใด
รู้สึกตื่นเต้น
ดีใจไหม
ดีใจได้ปลาใหญ่
<laughs> คำโมโบเห็นนาง เฮ็ดเอาเฮ็ดฟิล์มสู้ๆ เราต้องได้ปลาใหญ่แน่นอนมื้อนี้ อยู่ใส่แล้วเห็นนะเนาะ
เดินตำแหน่งฮอดกลาง
พูดแล้ว วันนี้กับทุกคนเอาเย็นขอนไม้พูดแล้วสาวฟิล์มนะพู ขอนไม้ขาวๆกลางหนองพูดละ
ไม่อีกแล้ว
เป็น
เป็นระบบอีกแล้ว
ลึกกะลี่เนาะ
สไตล์ของห้างโรแมนสไตล์สกิดเบน ไปน้ำเหบสไตล์ไปน้ำเหบ
เอาที่สบายเจอ
<laughs> เฮ็ดได้หมดทุกอย่างทุกคนเลย
โอ้ my god นะเห็นมันห้อง
เอาเลยแม่ปลาบอลนะทางนั้น
เอานะแม่ก่อนสิเอาก็คือ มันสิพื้ออยู่ มันสิพื้ออยู่บ่เลย
สู้ๆเฮ้ย ลงไปทางเลยอย่าไปเสื้อต่อไม้ไหน
มันคือยาบอลแล้วแต่เอออยู่แถวนี้ก็
นี่แถวนี้แถวนี้เฮ้ย
หนึ่ง
สอง
สอง
หอนไหม
ไม่ได้กิน
มอนอย่าบอย
ไม่ได้กิน
มอนอย่าบอย
ลงไปเลยทุกคน
ลิ้นกันจักบาท เนี่ยเอาจริงดิ ลิ้นกันจักบาทไหม นี่ตกไหม
ดำโหแล้วบาทนี่ดำโหแล้ว ได้ป่ะฟิล์ม ถือเชยโอ้ทุกคนปลากระทือนี่ ปลาดุกจ้าทุกคน
ขนาด
นี่จ้า
โมคิดจะบ้า คือว่าเข้า
พูดสิไปเอาของนี่เลย
อันนี้ครับปล่อยนะมันน้อยโพด
ปลาดุกจ้าทุกคน
จับเลย ปลาดุกอันนี้มีเป็นเปิด
เมนวะ
แน่ใจ
แน่ใจแล้วหรือ อะไรบ่ นี่ทุกคนได้ปลาดุกจ้ะ
1 2 3 4นะคะ
1 2 3ลงไปแล้วทุกคน เซต
เอาเบสค่อยไป
เอาเบสบ้าโพสีไปนั่มมันเฮ็ด
เฮามาลุ้นไปบ้างนำกัน เฮาสิเอาแบบแก่ขึ้นมาเลยบ่เอาแบบมัน
เป็นเด้อเลยเด้หอมนี่เนาะ
หอมนี้ประมาณ
มีบ่ฟิล์ม เอาข้าวไปเลยวันนี้
ได้ก็ไปหมดละ
เบิ่งดู
จ้าทุกคน
ไปไหนข้าวแห้งนะ
แผนกควางเฮง
ฟ้าถือลายเละนี่เชอะ
โอ้ทุกคนปลาดุกอีกแล้ว
ตัวใหญ่ทุกคน
ตัวใหญ่เลยทุกคน
ถือตัวหนึ่งสองตัวสามตัว
ตัวหนึ่ง
มื้อนี้มา หมดทีมงานครบจบเนาะทุกคน
ครบจบ
ลงไปน้ำเหเลยเนาะทุกคน เลิกบ่ฟิล์มโอ้โหตายฟิล์ม
นาถ่ายใช่ไหม เดินห้องเลย
เห็นเลย ดำโหบ่ฟิล์ม ดำโหบ่ ดำเลิกป่ะทุกคน
เอาตีน
น้ำเลิกเดี๋ยวมาเนาะ
ตอนนี้หัวหน้าก็ลอกทีมงานนะทุกคน น้ำเลิกกับบอกกันนะทุกคนเนาะ
กับดักเลย
ได้ป่ะฟิล์ม
งงมาจะได้
วิกุ้ง
ดำโหเอาก็ได้ป่ะ โอ้โห ทุกคนน้ำเลิกของเลิก
น้อยตกน้ำ เพิ่มเพิดปลาเพิ่มเพิด
ดำโหเอาเท่านั้นแหละฟิล์มเอ้ย
เจอก็
ยังมืออยู่
ได้ปลาไม่ง่ายเลย
ได้ป่ะ
บอก
ปิงเลย
แห่อยู่พีแล้วป่ะ อยู่แล้วนี่ มีคนจมน้ำตายแน่มีคนจมน้ำ
อยู่นี่วะ
เออ
เบอร์ยังก็
โอ้โห น้ำเลิก
อยู่ดอนนี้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 
เดี๋ยวนี้ฟิล์ม
อันผู้สีนี่กัน
เป็นอ้อมเฮเดี๋ยวนี้นะ
เออ
อยู่นี่
เออ
ดาบหัวแล้วไปกันลอยลูกผิดไปเลย
ดำต้องจำดินแล้ว สักพักก่อนก็ได้ ตอนนี้สาวฟิล์มกับเมยนะทุกคนเพราะว่าน้ำกันเลิก
นี่นี่นี่เห็นแล้ว
ตายเห่แล้วหล่อนเนี่ย
ดับอี หนึ่งสอง เบียร์ ได้ป่ะฟิล์ม ได้ป่ะเฮนะ
ได้นะ หาโหมันก็
ท้องเปียก
สู้ชีวิตแห้งทุกคนเออกว่าสิได้กินปลา อยู่นี่มีผู้ชายอยู่สามคน แต่ผู้หญิงเป็นคนขวางแหแล้วก็ลงดำแล้วทุกคน
ผู้หญิงห้าวๆนะจ๊ะทุกคน
เฮ็ดได้ทุกอย่างก็คือสาวฟิล์มทุกคน
บ่แม่นผู้หญิงหวานแหวว
ฉันไม่ใช่ผู้หญิง
บ่แม่นผู้หญิงหวานแหววนะจ๊ะ
น่าทุกคนป่าก็คือ มีป่าอยู่จ้า
สามตัวทุกคนแต่ว่าคือว่า
จ้า จักโตเฮ้ยป่าเฮานี่นะ
ได้ป่ะโอ้โหได้เลย
เอาบ่เนี่ย
เอาแล้วนะ
เป็นเพเลย
หนึ่งสองสาม คุณทุกคน
ห้องเดี๋ยวนะ
ลงไปแล้ว หน้าที่ของเฮาก็คือ เป็นตากล้องให้เขานะคะ ถ้าเบิ่งหอมนี่มันสิได้บ่เนาะ มีที่ห้องบ่ มาลุ้นเด้อทุกคนได้หรือบ่ได้หอมนี่ เป็นได้เลย นี
มีแต่ป่าอันนี้
่ ทุกคน ป่าเพิ่นนั่นนะเฮ้ยปลากินหญ้าบ่ป่าพี่ละ
มีแต่ป่านี่น้อยอันนี้
อ้าวบ่
ปล่อยไปคว้างทางนั้นมันจะมีปลาดุก
ตอนนี้ก็เบ็ดใส่ปลาดุกนะทุกคน
ป่าอันนี้มันตกไปเยอะตัวนี้เสียมันห้องแล้วเอา
ก็ประตูเยอะบ่
หนึ่ง
กำโมยนะ
สอง
ลงงมลงงม
งอมงอม
ถ้าเบิ่งเอาใส่โฟนอันนี้ซากมันจะละได้
ว้าคนบางลายนึงหากินสองคนนึง
ได้
ดรอน มีคิด
เป็นแนวใดหัวหน้า
ตอนนี้ก็เมื่อยล้าหาปูหาปลา
ฮ่า
นี่ชื่อ
ได้บ่ฟิล์มด้วยบ่ บีทือ
จึกตัวนึง
ทีมแล้วทุกคน
อ่ะก้อยซึกปลาซิวน้อยจะเดียว
บีทือแล้วก็ทีมเดี๋ยวนี้นะ
ปลาซิวน้อยจะเดียวนั่นก็มาป้อย เริ่มประมาณแล้วค่ะทีม
กระโดดตุ้ม
บดยก
คู่ หน้าฟิล์มกระปุกนั่นได้บ่เฮ้ย
เดี๋ยวจะถ่ายรูปถ่ายรูป
กำลัง ยาวคู่ไปเจ
บ่ฟิล์ม
อหน่อย
กระปุกนั่นได้บ่
อุ้ยตายแล้ว
หน้าทงยางอยู่หันก็
เออ
ลงงมคือเก้า ลงรถ
อ่ะก้อย ก้อยแห่มาลง ตอนนี้
เดเซอร์เลย
ปลาบอลกินไป
ต่อไหม
บ่ปอนได้อีดว่าสิเฮอสาวฟิล์มงมนะสิเจ้าบ่พ้นตัวเองคือเก้า
ว่ามันตื่นว่าเดี๋ยวนะ
โอ้น้ำเลิกทุกคนมาปอนก็ได้ดำโหคือเก้า
ต่อไหม
โอ้โกย
ทำไม
ไปได้เลิกฟิล์มหอยได้จักหน่อยละ
ได้หลายหน่วยอยู่เลย นี่
ได้หลายแล้วทุกคน
มาแล้วก็เอามดเอาพี่เลยก็เอา
เอาหมดทุกอย่างถ้ามีก่อนหน่อไม้แถวนี่ก็ไปหาหน่อไม้
โอ้ยเรางงเกินแล้วกัน โอ้โหจะซื้อ
ไปพุ่นเลย หอนได้คือลอยไปให้ได้ หลายบ่ฟิล์ม
นี่เสื้อลาบเท่านี่นะพอได้เสื้อลาบเท่า
ปูอีเอาปลากระปูนะ เอาเด็กกระปูอีกกับตามหุ้งนี่นะ ได้กระปูสองตัว
ພໍແລ້ວເນາະທຸກຄົນ ບັດນີ້ເຮົາກໍຊິຫັກເອົາງາມັນເມືອປູກ.
ໂຍມມັນຄ້າງຢູ່ເດີ ອັນພວກໄມ້
ນີ້ປາເຮົາກໍໄດ້ສ່ຳນີ້ທຸກຄົນ. ດຽວເຮົາຊິເມືອປີ້ງກິນກັບຕຳໝາກຫຸ່ງເນາະ.
ຢູ່ນັ້ນກະປ໋ອງນີ້
ຮືເບິ່ງນີ້.
ມີກະປູພ້ອມເດ້.
ຄືປາໂລດ ຄືປາມັນເລີຍ. ຄືປາ.
ຫຼັງຈາກພະດຽວຫາປາເອົາປາມາແລ້ວ ແລ້ວກະພະດຽວມາເຮັດກິນເນາະທຸກຄົນ. ແຕ່ວ່າຂ້ອຍນະມີໜ້າທີ່ຫາປາ ສ່ວນເຮັດກິນກໍປ່ອຍໃຫ້ເປັນໜ້າທີ່ຂອງອັນບ່າວໂພສີກັບສາວເຄັກນ້ອຍ ເຂົາບ່າວປອນເນາະ ເປັນຄົນຈັດການ. ຫຼັງຈາກນັ້ນກໍຕັດພາບມາຕອນກິນເລີຍເນາະທຸກຄົນ. ກະມາເດີ ມາກິນເຂົ້ານຳກັນເດີ. ປີ້ງປາຕຳໝາກຫຸ່ງແຊບໆທຸກຄົນ.
ກິນເຂົ້າທຸກຄົນ ກິນຂ້າວກໍບໍ່ແຊບເລີຍ ທີມງານຫຼາຍຄົນນຳນີ້ນະ.
ເອົາ ເອົາໃຫ້ເປັນວ່ານ້ອຍໆ ເອົາ
ທອດກະປູກັບຫວານ
ຫວານກອບກອບ ຢູ່ຫຼັງນັ້ນກໍມີສອງຕີ
ແມ່ທຸກຄົນ ບາງຄົນລະຖ່າຍຄ່ອຍເດັດ
ສະຫຼຸບວ່າກິນໄດ້ເລີຍກໍ ຕາຍ
ປາໂອ້ ຂ້າວແຊບເລີຍ
ມາເລີຍ ໂອ້ ມັນ
ເອົາມັນ
ປີ້ງປາ ຄືວ່າມັນຢູ່ຕອນປີ້ງເນາະ ມັນຈັ່ງໄດ້ປາ ປີ້ງປາ ປີ້ງປາມັນ.
ສຳລັບຄລິບນີ້ກະນ້ອງຟີມຂໍຈົບຄລິບພຽງແຕ່ເທົ່ານີ້ເນາະທຸກຄົນ. ຢ່າລືມທຸກຄົນກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ນ້ອງຟີມເຮັດຄລິບຕໍ່ໆໄປເນາະ. ຂໍຂອບໃຈ.